สวัสดีครับผมเสือบอลบูมเด็กเซียนครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดชิงแชมป์ร้อยแปดนะนะ
ใช่ครับ
ครับฟ้าลิขิตไม่เคยชก
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนกี่วันนะ
บูมเด็กเซียนใช่ เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนเราเป็นมวยไงฝีมือหรือว่าไง
เข่าครับ
มวยเข่าเห็นไหมเขาเป็นไงฟ้าลิขิตเนี่ย
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูงร้อยหกหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเอ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดครับ
เมื่อกี้มาเกินไปเท่าไหร่
หนึ่งจุดสามครับ
หนึ่งจุดสามสามฟอร์มหลังของเราเป็นไงบ้างอะ
ก็มีชนะ จำไม่ได้ครับ
เอาไหมสามไฟหลังชนะกี่ครั้งอะ
ชนะสองครับ
ชนะสองนะร้อยสิบเจ็ดนี่โอไอ้ร้อยเจ็ดนี่โอเคไหม
โอเคครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดเนี่ยครับ
ร้อยเจ็ดเคยชิงแชมป์กี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่งครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
และนี่ครั้งที่สองอ่ะดิเอาละเป็นคนจากจังหวัด
ครับ เพชรบูรณ์ครับ
งัดอะไรไปสู้ฟ้าลิขิตวันนี้
ก็มีเข่าครับ
เข่านะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์เลย
ก็ฝ่าย เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคโชคดีครับผม
สวัสดีครับผมฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยครับ
ฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยวันนี้เจอกับอะไรเสือบอล
เสือเสือบอลครับ
เอ้ยมีแชมป์นี่หว่าวันนี้ชิงแชมป์ไหม
ใช่ ชิงแชมป์ครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนี้
ร้อยแปดครับ
แล้วชั่งร้อยแปดไหม
ไม่ตั้งร้อยเจ็ด
ช่าง ช่างร้อยเจ็ดเมื่อกี้มาเหยียบแต่ชั่งเป็นไงบ้าง
เอ่อร้อยร้อยหกจุดห้าครับ
ร้อยห้าขาดเลยเหรอเฮ้ยต่อให้คู่ต่อสู้นี่ซ้อมอยู่ที่ใต้นะแต่พี่น้อยนะไม่หนุ่มน้อยนะ
อ่า ครับ ครับ
ซ้อมมากี่วันเอา
อ่าเอ่อเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเราสไตล์ไงมวย
ฝีฝีมือครับ
ฝีมือหรือว่ามวยเข่าหรือว่ามวยยังไงหรือว่าได้หมด
หมด ได้หมดครับ
ลูกมั่วก็มีสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเอ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่นี่
สิบหกครับ
มาที่นี่กี่ครั้งละ
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งเราอ่า เห็นเขาไหมก็เสือบอลมันมีอะไรบ้าง
เห็นครับก็เป็นมวยเก่าครับ
มวยเข่า
ครับ
รูปร่างเนื้อตัวจะคู่ขี้สูสีนะ
ครับ
เรางัดอะไรสู้เสือบอลวันนี้
ค่อยดูในทีครับ
จัดกันบนเวทีนะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ครับ พัทลุง
สามไฟหลังชนะกี่ที
ชนะสามไปรวดครับ
สามไฟรวดนะ
ครับ
อ่ะเป็นฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยพัทลุง
ฝากพี่ๆน้องๆและคนที่บ้านฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โอเค
ครับ